โอเค มาดู อ่ะ กรณีที่เขาให้ กรณีที่เขาให้ตัวของสารประกอบเชิงซ้อนมาที่ไม่ใช่ชื่ออะ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย อันนี้คือเขาให้สารประกอบเชิงซ้อนมา เชิงซ้อนมาใช่ไหม แล้วก็ให้มึงเอาหาเป็นชื่อ วิธีที่เราจะรู้คือ เราอยากรู้ว่า ตัวเนี้ย เพราะเวลาเราเขียนชื่อปุ๊บอะ เราต้องเขียนไปใช่ไหมว่าประจุของโลหะเราอะมันเท่ากับเท่าไหร่ เพราะตอนนี้คือเรารู้ประจุรวมแล้ว เนี่ยประจุรวมคือเรารู้แล้ว เวลาเขาให้สารประกอบเชิงซ้อนมา เราดูประจุรวมได้เลยว่าประจุรวมคือเท่าไหร่ ถ้ามันไม่มีแปลว่าประจุรวมมันคือศูนย์ อันเนี้ยประจุรวม ประจุรวม อ่ะ อันนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันจะมีวิธีดูอีกอันหนึ่ง อ่ะ อันนี้เห็นป่าวว่า อันนี้คือสารประกอบเชิงซ้อนเฉยๆนะ เห็นไหม มีสารประกอบเชิงซ้อน ไม่มีตัวอื่นแล้ว ไม่มี ไม่มี บอกว่าเป็นบวก แปลว่าสารประกอบเชิงซ้อนเราอะทั้งหมดอะประจุเป็นบวก อืม ส่วนกรณีที่มันมีสารประกอบเชิงซ้อน แล้วมันมีตัวที่เป็นตัวอื่นปนมาด้วย อันเนี้ยเราจะดูไม่ได้ บางทีมันจะไม่ขึ้นว่า ว่าเห็นป่าวว่ามันไม่ขึ้นเนี่ย มันไม่ขึ้นประจุให้เรา แต่ถ้ามันมี แต่ถ้ามันไม่มีมา แล้วถ้ามันมีประจุอะไรมันจะขึ้นให้เราเลย แต่ว่าถ้ามันไม่มีมันจะไม่ขึ้น วิธีเราดูคือจำไว้เสมอว่า ถ้าตัวแรกของเราอะเป็นบวกเสมอ ส่วนถ้าตัวหลังของเราอะเป็นลบ ตัวอะไรก็ตามที่อยู่ด้านหลังติดลบเสมอ มันเป็น A นะ A คืออะไร A คือ เอ็น เอ สอง ส่วน B คืออะไร B คือสารประกอบเชิงซ้อน N I C N สี่ ถูกปะ มี B มี A A อยู่อะไร A อยู่ด้านหน้า B อยู่ด้านหลัง แปลว่าตัว ตัวประจุของ B อ่ะต้องเป็นลบเสมอ ส่วนตัวประจุของ A ที่อยู่ด้านหน้าต้องเป็นบวกเสมอ แต่จะบวกจะลบอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง อ่ะ เรามาดูนี้ <coughs> อ่ะ เห็นปะ ด้านหน้า ด้านหลัง คือมันแล้วแต่ มัน มันไม่จำเป็นว่าเชิงซ้อนต้องอยู่ด้านหลังนะ เชิงซ้อนอยู่ด้านหน้าก็ได้ อ่ะ เช่นนี้เห็นไหม เชิงซ้อนอยู่ด้านหน้า ประจุรวมมันเป็นอะไร มันเป็น มันเป็นบวก เป็นบวกเพราะอะไร เพราะมันอยู่ด้านหน้า ถ้ามันอยู่ด้านหลังปุ๊บ มันจะเป็นลบ ทีนี้เราจะดูยังไงว่า เวลามันไอ้นี่ปุ๊บอะ มันกลับยังไง ก็คือเห็นปะ เอ็น เอ เนี่ย ให้เราคิดเหมือนว่า เอ็น เอ มีกี่ตัว เอ็น เอ มีสอง มันก็คือวงเล็บ เอ็น เอ สอง แล้วก็วงเล็บ เอ็น ไอ ซี เอ็น สี่ แล้วก็เห็นไหม อันนี้คือไม่มีถูกไหม ไม่มีคืออะไร ไม่มีคือหนึ่ง ดังนั้นพอเราย้ายขึ้นไป มันคือการกลับอะ สอง ย้ายขึ้นไปก็กลายเป็นอะไร ลบสอง เป็นลบสองเพราะอะไร เพราะว่าอยู่ด้านหลังก็เลยกลายเป็นลบสอง บวกทำไมถึงกลายเป็นบวกหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มีหนึ่ง ย้ายขึ้นไป ทำไมถึงเป็นบวก เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ด้านหน้าก็เลยเป็นบวก อ่ะ เรามาดูอันนี้ นี่อันนี้อะ ทดไว้ก่อนเลย ด้านหน้าเป็นบวกแน่นอน บวกอะไรไม่รู้ ด้านหลังเป็นลบแน่นอน ลบอะไรไม่รู้ ทีนี้เราดู เรากลับถูกไหม เรากลับสองเนี้ยต้องย้ายขึ้นไปเป็นฝั่งนี้ อันเนี้ย ไม่มีถูกไหม ไม่มีก็คือหนึ่งย้ายขึ้นไปเป็นอะไร หนึ่งย้ายขึ้นไปติดลบ เพราะเราใส่ลบไว้ตั้งแต่แรก เราก็ใส่บวกไว้ตั้งแต่แรก สองก็ย้ายขึ้นไป เห็นปะ ง่ายนิดเดียวเอง ประจุรวม อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวหาอะไรที่มัน ที่มัน เนี่ย อันนี้นี่ อ่ะ หาอันนี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้ มีสอง มีสาม ด้านหน้าเป็นอะไร ด้านหน้าต้องเป็นบวกถูกปะ อืม ด้านหน้าต้องเป็นบวก ด้านหลังต้องเป็นลบ ลบอะไร เอาสองขึ้นไปเป็นลบสอง เอาสามขึ้นไปเป็นอะไร เป็นบวกสาม เห็นปะ ง่ายนิดเดียว โอเค ทีนี้ดูประจุรวมเป็นแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูกรณีว่าทำไมมันถึง ถ้าเป็นจำไว้เสมอว่าถ้ามันอ่านชื่อ ถ้ามันให้สารประกอบไอตัวนี้มา ถ้ามันให้ตัว ตัวที่เป็น สูตรของสารประกอบเชิงซ้อนอะ เราสิ่งเราต้องรู้คือเราต้องรู้ว่าประจุของโลหะมันเท่าไหร่ เพราะเราต้องเอาไปเขียนตัวเลข โอเคนะ ให้สารประกอบให้สูตร สูตร ต้องคำนวณหาอะไร คำนวณหาประจุของโลหะ เพื่อเอาไปใส่ในชื่อ แต่ในกรณีที่มันให้ ให้ชื่อมา ถ้ามันให้ชื่อมา มันจะให้อะไรมาด้วย ถ้ามันให้ชื่อมา มันจะให้เลขของประจุโลหะ เพื่อให้เราไปคำนวณหาประจุรวม โอเค เรามาดูตัวแรกก่อน เอ็น ไอ ซี โอ สี่ เอ็น ไอ ซี โอ สี่ ซี โอ ซี โอ คืออะไร ซี โอ คือโมเลกุลถูกปะ เอช ทู โอ ซี โอ เอ็น เอช สี่ พวกนี้คือพวกโมเลกุล โมเลกุลจำไว้เสมอว่าประจุมันคือศูนย์ ต่อให้มันมีกี่ตัวก็ตาม มีสี่ตัวคูณศูนย์มันได้ศูนย์ ผลท้ายเราตัดอันนี้ออกเหลือ เอ็น ไอ เอ็น ไอ ประจุเท่ากับเท่าไหร่ ไม่มีประจุ เอ็น ไอ ก็เท่ากับศูนย์ เอ็น ไอ ซี เอ็น สี่ โอเค เราได้แล้วประจุ เราได้แล้วว่าประจุอันเนี้ยเป็นบวกหนึ่ง บวกหนึ่งจากอะไร จากที่ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง แล้วย้ายขึ้นไปอยู่ตัวแรกต้องเป็นบวกหนึ่ง อันนี้เป็นสอง ย้ายขึ้นไปอยู่ตัวหลังก็เลยต้องกลายเป็นลบสองหรือสองลบ โอเค ทีนี้เราจะหาอะไรนะ เราจะหาประจุของ เอ็น ไอ ถูกปะ เพราะเราต้องใช้ในการเขียนชื่อแล้วก็มาดู เวลาเราหาประจุ เอ็น ไอ อ่ะ เราไม่ต้องสนใจตัวนี้ละ เราสนใจตัวนี้พอ เพราะเรา เราจะดูแค่ในนี้ อะไรไม่รู้อะ ในวงเล็บเนี้ยรวมกันน่ะ ผลท้ายมันต้องติดลบอยู่สอง ทีนี้เราก็มาดู ซี เอ็น ซี เอ็น นี่มันพิเศษหน่อย มันเหมือนเป็นนี่ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ จริงๆมันคือลบหนึ่ง อืม ลบหนึ่ง ลบหนึ่งมีกี่ตัว ลบหนึ่งมีสี่ตัว คูณสี่ไปกลายเป็นลบสี่ ลบสี่ แล้วคำถามคือ เอ็น ไอ เราเท่าไหร่ ไอตัวเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันคือลบสี่ถูกปะ แล้วมันจะทำให้ เราต้องบวก เอ็น ไอ ไปเท่าไหร่เพื่อให้มันกลายเป็นสองลบ ก็คือลบสี่บวกสองถูกปะ มันก็กลายเป็นลบสอง ก็มันก็จะตรงกับประจุลับแปลว่า เอ็น ไอ อ่ะมันเท่ากับ บวกสอง ถ้ามันเป็นบวกสองปุ๊บเราก็ใส่บวกสองไป อันนี้เหมือนกัน อ่ะ เหมือนเดิม เอช ทู โอ เป็นโมเลกุลเป็นศูนย์ ศูนย์คูณสี่เท่ากับศูนย์ ซี แอล ซี แอล เป็นลบหนึ่ง ซี แอล มีสองตัวคูณสองเท่ากับเป็นอะไร เป็นลบสอง ที่เราไปดูว่าประจุรวมเท่าไหร่ ประจุรวมมันต้องเป็นบวก ตอนเนี้ยมันติดลบอยู่สองแล้ว มันติดลบอยู่สอง ทำไงให้มันเป็นบวก บวกหนึ่ง เราก็ต้องบวกไปอะไร บวกไปสาม เพราะว่าบวกสามลบสองเท่ากับบวกหนึ่ง เห็นปะ ตรงกันไหม ตรง ทีนี้ก็เท่ากับว่า ซี อาร์ เราต้องเป็นบวกสาม แล้วก็ไปดูว่าบวกสามจริงเปล่า เห็นปะ เป็นสาม โอเค น่าจะพอเข้าใจแล้ว ต่อไป อ่ะ ถ้ามันให้ถ้า ถ้ามันให้ชื่อมา ถ้ามันให้ชื่อมา เวลามันมีชื่อปุ๊บ มันจะมีประจุโลหะด้วย แต่คำถามคือ เวลาที่เราอยากจะรู้ว่า ทำไมเราถึง เราอะอยากจะรู้ประจุ ประจุรวมถูกปะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปเขียนว่าให้มันห้อยถูกว่า เอ็น เอ ต้องห้อยอะไร ไอตัวประจุเราต้องห้อยอะไร ทีนี้เราก็ไปดู โซเดียม โซเดียม เฮกซะฟลูออไรด์ เฮกซะฟลูออไรด์ มีหกฟลูออไรด์หกตัว อลูมิเนียมสาม แปลว่าเป็นอลูมิเนียมที่ประจุสาม อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮกซะไนโตรฟลูออไรด์ อืม โอเคมา อืม นะ ทีนี้ คำถามคือ คำถามคือ เรารู้อะไรบ้าง โอ้ย ไอ้เหี้ย คำถามคือเรารู้อะไรบ้าง เรารู้แล้วว่า หนึ่ง เอ็น เอ เราอะมีหนึ่งถูกปะ N เอ เรามีประจุหนึ่ง เขียนด้วยสีเขียวแล้วกัน เอ็น เอ เรามีประจุหนึ่ง สอง เรารู้ว่าประจุรวมของ ของประจุของอลูมิเนียมเราอะมันคืออะไร มันคือสาม ถ้าเป็นพวกธาตุธาตุ transition มันเป็นบวกสามแน่นอน เพราะว่าเรา มัน มันต้องเอาไปจับคู่กับ ligand ที่เป็นลบเสมอ F F คืออะไร F คือลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณอะไร คูณหก เท่ากับเท่าไหร่ หกคูณลบหนึ่ง เท่ากับลบหก อ่ะ อันนี้เป็นลบหก อืม ด้านในมีครบยัง มีสอง มีสองตัวถูกปะ เจอประจุสองตัวแล้ว บวกสามลบหก แปลว่าตัวเนี้ยประจุรวมต้องเป็นอะไร ต้องเป็นลบสาม ทีนี้เราก็ไขว้ได้เลย อันเนี้ยเป็นลบสาม ย้ายเข้ามา เอ็น เอ ต้องเป็นอะไร เหมือนเดิม แต่ก่อนเราย้ายขึ้นใช่ไหม อันนี้เราจะหาอันลงแล้ว เราก็ย้ายลง เอ็น เอ เป็นสาม ไอตัวเนี้ยประจุมันคืออะไร หนึ่ง มันก็เป็น เอ็น แอล F หก แค่นี้เอง เห็นปะ อ่ะ ลองดูอันนี้ เพนตาอาควาเพนตาอาควาน้ำห้า โบรไมด์อ่ะโบรไมด์ แมกนีเซียมสามอ่ะทดไปก่อนเลยแมกนีเซียมมีประจุสามแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียนน่าเกลียดมาก ประจุสาม อยู่กับอะไรอยู่กับซัลเฟตอ่ะ ซัลเฟตซัลเฟตมันคือ ซี โอ สี่ สองลบ อันนี้คือซัลเฟต อันนี้ต้องจำให้ได้พวกชื่ออะไรพวกเนี้ยซัลเฟต เอส โอ สี่ สองลบ อืม หรือไม่ถ้าจำไม่ได้อุ้ยเหี้ย ถ้าจำไม่ได้มันจะมีหน้าเนี่ยมันจะมีหน้าหนึ่งในของ เราไปดูได้ แต่แต่แต่นี่ว่าเขาน่าจะให้มานะเพราะว่าอะไรพวกนี้มันยาก แกน่าจะให้มา ไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ยอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไงเจ็ดนี่ นี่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 เห็นปะ ซัลเฟต เอส โอ สี่ สองลบ เราดูพวกนี้ทำประกอบได้ อยู่ไหนวะเมื่อกี้อ่ะอ่ะอยู่ข้อนี้ โอเคทีนี้เราก็มาดู อ่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราเรารู้ว่าอะไร เอส โอ สี่ สองลบมันคืออะไรมันคืออย่างอย่างนี้ถูกปะ ปึ๊บทั้งหมดสองลบอยู่ ตัวบนตัวบนยังไง ที่ที่ที่สอนไปตัวบนประจุอ่ะเรารู้แล้วว่าอันนี้ต้องเป็นสองแน่นอนแต่ทีนี้ เรายังไม่รู้ว่า เอส โอ สี่ อ่ะ อี เอส โอ สี่ อ่ะประจุของเราต้องเท่าไหร่ซึ่งเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราคำนวณฝั่งนี้เสร็จว่าข้างบนตัวนี้มันเท่ากันเท่าไหร่ โอเคทีนี้เราก็มาคำนวณ เหมือนเดิมน้ำประจุศูนย์คูณห้าเท่ากับศูนย์ บี อาร์ ลบหนึ่งถูกปะ ถ้า บี อาร์ ลบหนึ่ง เอ็ม เอ็น เราเป็นสามแปลว่านี้เราเป็นอะไรเราเป็นบวกสองเห็นไหมตรงไหม ด้านหน้าต้องเป็นอะไรด้านหน้าเป็นบวกเห็นปะด้านหน้าเป็นบวกถูกด้านหลังเป็นอะไรด้านหลังเป็นลบถูกพอไขว้ปุ๊บอันนี้ออกมาเป็นสองอันนี้ออกมาเป็นสอง สอง สองตัดกันให้เป็นอย่างต่ำเพราะงั้นก็เลยไม่เขียนอะไรเลย เห็นปะไม่เขียนอะไรเลย อันนี้ก็ไม่มีสองอันนี้ก็ไม่ก็ไม่มีสอง เอาอีกสักข้อ อ่ะข้อนี้ก็ได้ เฮกซาเอมไมด์ เอ่อแอมโมเนียหกตัว ไอ้รูเทเลียม อาร์ ยู อ่ะ อาร์ ยู อะไร อาร์ ยู ต้องสามด้วยถูกปะเพราะ อาร์ ยู เขาบอกแล้วว่าเป็นสาม อ่ะ อา U เป็นสามอ่ะ เป็นอะไร เป็นบวกสาม อยู่กับอะไร เตตะคลอริโด เตตะคลอริโด มีคลอไรด์สี่ตัว คลอไรด์สี่ตัว แล้วก็นิกเกิล นิกเกิลอะไร นิกเกิลก็สาม ถูกปะนิก เอ้ย นิกเกิล นิกเกิลสอง อ่ะ นิกเกิลสอง เห็นไหม เราอยากรู้อะไร เราอยากรู้ตัวด้านล่างถูกปะ เราอยากรู้ว่าด้านล่างเนี่ยมันไขว้อะไรเนี่ย ด้านล่างพวกนี้มันไขว้อะไร โดย โดยที่เราจะรู้ก็คือเราต้องเอาตัวบน ลงมาไขว้ ถูกปะ เราต้องเอาตัวบนลงมาไขว้ อืม นี้เราก็ต้องหากันว่าตัวบนของเราอะหรือว่าตัวประจุรวมเลยมัน มันเท่ากับเท่าไหร่ จำได้ไหมที่ฟิกบอกว่า ถ้าเขาให้เป็น เป็นตัวชื่อมา ถ้าให้ชื่อมาจะให้หาประจุรวม ถ้าให้เป็นอะไร ถ้าให้เป็นสูตรจะให้หาประจุด้านใน จะให้หาประจุด้านในโลหะ อ่า ไหนวะ อยู่ไหนละ อ่ะ ข้อนี้ป่ะเนี่ย เออ ข้อนี้สีเขียว อืม นี่ก็มาดูว่าประจุรวมเท่ากับเท่าไหร่ อืม เอ็น เอช สาม เหมือนเดิม เอ็น เอช สาม ประจุเป็นศูนย์คูณหกเท่ากับศูนย์บวก อ่ะ มีหนึ่งแล้วมีสองแล้ว แปลว่านี้เป็นบวกสามแน่นอน เห็นปะ ตรง ตรงเป๊ะเลยว่าด้าน ด้านหน้าต้องเป็นบวก อันนี้ ทีนี้เรารู้แล้วด้านหลังต้องเป็นลบ แต่เป็นลบอะไร ซี แอล สี่ ลบหนึ่งคูณสี่ เท่ากับลบสี่ มีลบสี่แล้ว เอ็น ไอ อะไร เอ็น ไอ เป็นบวกสอง ถูกปะ บวกสองเจอลบสี่ก็เป็นอะไร ก็เป็นลบสอง ถูกไหม ด้านหน้าบวกด้านหลังลบ ทีนี้เราก็เอามาไขว้ลง แปลว่าด้านหน้าของเราต้องเป็นอะไร ตัวด้านหน้าของเราต้องเป็น ไขว้ลงปุ๊บ แปลว่าอันนี้ต้องเป็นลบสอง อันนี้มันบวกอยู่เท่าไหร่ มันบวกอยู่สามถูกปะ ไขว้ลงปุ๊บต้องเป็นบวกสาม อันนี้ดูด้านหน้าลบสอง ด้านหลังบวกสามนะ เห็นปะ